แฟนฟุตซอลไทยลีกเตรียมตัวเลยค่ะ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นี่มาแน่
ใช่ครับผม
แล้วก็มาพร้อมชื่อใหม่ด้วยนะ เอ็ม อี เอ ฟุตซอลไทยลีก
ใช่ครับ เอ็ม อี เอ ฟุตซอลไทยลีก
เราเพิ่งได้ข้อมูลสดๆ ร้อนๆ เลยจากงานแถลงข่าว มีทั้งเรื่องผู้สนับสนุนหลักรายใหม่
การไฟฟ้านครหลวงหรือ เอ็ม อี เอ นั่นเอง
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องผู้ถือลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดรายใหม่ด้วย True Visions
อันนี้แฟนๆ น่าจะรอฟังกันเยอะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันว่า เอ๊ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันมีความหมายยังไงบ้างกับลีกกับวงการฟุตซอลบ้านเรา
น่าสนใจมากครับ
เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยดีกว่า การจับมือกันระหว่างสมาคมกีฬาฟุตบอลแอน
กับ เอ็ม อี เอ ครับ
การไฟฟ้านครหลวง
ครับ
เขาเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเลย มีลงนาม เอ็ม โอ ยู กันไปเรียบร้อยเอ่อเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ครับ ที่การไฟฟ้านครหลวงสำนักงานใหญ่คลองเตย
การเข้ามาของ เอ็ม อี เอ นี้เป็นยังไงบ้างคะ ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ
เอ่อผมว่าน่าสนใจมากนะครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเม็ดเงินสนับสนุนอย่างเดียวนะ
อือหือ
แต่มันเป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์องค์กรด้วยนะ คือ เอ็ม อี เอ เขาก็มีประวัติสนับสนุนกีฬาอื่น ๆ อยู่แล้ว
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็มีทั้งกรีฑา กีฬาคนพิการ แล้วก็มีโครงการที่เกี่ยวกับชุมชนด้วย อย่างค่าไฟลานกีฬาต้านยาเสพติดอะไรแบบนั้น
อ๋อ คือเขาทำเรื่องสังคมเรื่องกีฬามาต่อเนื่อง
ใช่ครับ และที่สำคัญนะ คุณวิลาศเฉลยสัตย์ผู้ว่าการกฟนท่านก็บอกว่า มันสอดคล้องกับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลด้วย
Soft Power
ครับ คือการใช้กีฬาเนี่ยเป็นตัวผลักดันชื่อเสียงของประเทศ ซึ่งฟุตซอลไทยเราก็ถือว่ามีศักยภาพตรงนี้สูงมาก
จริงค่ะ อันดับโลกเราก็ดี
ครับผม
ซึ่งทางฝั่งสมาคมเอง บิ๊กป๋อม คุณอดิศักดิ์เบญจสิริวัลท่านก็ออกมาขอบคุณ เอ็ม อี เอ
ครับ ท่านเป็นอุปนายกสมาคมที่ดูแลฟุตซอลโดยตรง
ท่านก็ย้ำเลยว่าฟุตซอลไทยลีกเนี่ยคือเส้นเลือดใหญ่เลยนะ ในการสร้างนักกีฬาทีมชาติ
อันนี้เรื่องจริงเลยครับ
ผลงานทีมชาติเราก็เห็นเห็นกันอยู่อันดับ สิบเอ็ด ของโลก อันดับ สอง เอเชีย เบอร์ หนึ่ง อาเซียน
แล้วก็ไปฟุตซอลโลกเอ่อเจ็ดสมัยติดต่อกันแล้ว
ใช่ค่ะ สุดยอดมาก การได้ เอ็ม อี เอ มาสนับสนุนก็เหมือนเติมพลังให้ลีกแข็งแกร่งขึ้นไปอีก น่าจะยิ่งสนุกตื่นเต้นขึ้น
ครับ แล้วพอพูดถึงลีกที่แข็งแกร่งขึ้น การเข้าถึงของแฟนๆ ก็ต้องดีขึ้นตามไปด้วย
แน่นอนค่ะ
ซึ่งก็นำมาสู่ข่าวดีอีกเรื่อง คือเรื่องการถ่ายทอดสด
เรื่องนี้แฟนๆ ถามหากันเยอะมากจริงๆ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็ยืนยันแล้วว่าเป็น True Vision
ถูกต้องครับ คุณสุชาติเสเรนวงศสัตว์จาก True Corporation ก็มายืนยันด้วยตัวเองในงานแถลงข่าวเลย
แล้วแผนการถ่ายทอดของ True เป็นยังไงบ้างคะ จัดเต็มแค่ไหน
โอ้โห เรียกว่าจัดเต็มจริง ๆ ครับ คือเขาถ่ายทอดสดครบทุกคู่เลยนะ
ทุกคู่เลยเหรอคะ
ครับผม รวม หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แมตช์ตลอดฤดูกาล
ว้าว
ยังไม่พอ แถมยังมีรายการระดับทีมชาติ Continental Futsal Championship สองพั พันยี่สิบห้า อีก หก นัดด้วย
โห ครบเครื่องเลย
ส่วนเรื่องช่องทางการรับชม อันนี้ก็สะดวกมากครับ ดูผ่านแอป True Visions Now ได้เลย
อ๋อ แอปมือถือ
ครับ มีแพ็กเกจ Now Pop เดือนละ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ดูได้ทั้งบนมือถือ แท็บเล็ต หรือ Smart ที วี
ราคาเข้าถึงง่ายมาก
ใช่ครับ หรือถ้าใครเป็นสมาชิก True Visions ระบบจานดาวเทียมหรือเคเบิลอยู่แล้ว ก็ดูได้เลยเหมือนกัน
เยี่ยมเลยค่ะ แบบนี้แฟนๆ ไม่พลาดแน่นอน
ก็น่าจะช่วยขยายฐานแฟนคลับได้เยอะเลยครับ ทำให้คนเข้าถึงฟุตซอลลีกได้ง่ายขึ้น
พอรู้ว่ามีถ่ายทอดสดครบ ดูง่ายแบบนี้แล้ว ก็ต้องอยากรู้โปรแกรมเปิดสนามแล้วล่ะสิคะ
แน่นอนครับ เปิดสนามสุดสัปดาห์นี้แล้วด้วย สิบถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม
เร็วมาก มีคู่ไหนน่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ
เดือดตั้งแต่วันแรกเลยครับ วันเสาร์ที่ สิบ พฤษภาคม คู่แรก สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาที ธรรมศาสตร์สแตลเลียน เปิดบ้านเจอการท่าเรือ เอ เอส เอ็ม
โอ้โห บิ๊กแมตช์เลย
ครับ แล้วก็คู่ สิบแปด นาฬิกา นนทบุรีเจอกับ Blue Wave ชลบุรี
อดีตแชมป์ สิบเอ็ด สมัย
ใช่ครับ ต้องดูว่าปีนี้ Blue Wave จะกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ได้ไหม
น่าติดตามมากค่ะ แล้ววันอาทิตย์ล่ะคะ
วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สิบแปด นาฬิกา มีคู่สำคัญเหมือนกัน สุราษฎร์ธานี เปิดบ้านรับการมาเยือนของแชมป์เก่า สอง สมัยซ้อน ห้องเย็นท่าข้าม
แชมป์เก่าเจอศึกหนักตั้งแต่เปิดฤดูกาลเลยนะคะ
ใช่ครับ งานไม่ง่ายแน่นอน
ย้ำอีกทีนะคะ ทุกคู่ถ่ายทอดสดทาง True Sport True แล้วก็แอป True Visions Now
ครับผม
แล้วก็แน่นอนว่าลีกจะสมบูรณ์ได้ถ้าไม่มีผู้สนับสนุนรายอื่น ๆ ด้วย
ใช่ครับ ต้องให้เครดิตทุกภาคส่วนจริง ๆ
ทั้งโจมา ไทยเบฟเวอเรจโมเทนปอยเซียน ชาวเกาะ แล้วก็แพลน B
การที่มีหลาย ๆ ส่วนเข้ามาช่วยกันแบบนี้เป็นสัญญาณที่ดีมากครับ แสดงว่าทุกคนเชื่อมั่นในศักยภาพของฟุตซอลไทยลีก
ค่ะ สรุปภาพรวมของ เอ็ม อี เอ ฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะคะ ก็คือเราได้ เอ็ม อี เอ มาเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญ
ครับ เสริมความแข็งแรงให้ลีก
และได้ True Visions มาช่วยเรื่องการถ่ายทอดสด ให้แฟน ๆ เข้าถึงได้ง่ายขึ้นมากๆ
ดูได้ครบทุกแมตช์
เตรียมตัวให้พร้อมเลย สิบถึงสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เปิดฤดูกาลแล้วค่ะ
ครับผม แต่มีประเด็นหนึ่งที่ผมน่าสนใจแล้วก็อยากจะฝากให้คิดต่อกันไปนะครับ
เชิญเลยค่ะ
คือพอเรามีเงินทุนสนับสนุนมากขึ้น มีช่องทางการถ่ายทอดสดที่เข้าถึงคนได้กว้างขึ้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะเอาสิ่งเหล่านี้ไปต่อยอด เพื่อพัฒนาโครงสร้างนักกีฬาฟุตซอลในระดับเยาวชนทั่วประเทศได้ยังไงบ้าง
อือหือคำถามน่าคิดมาก
ครับ คือทำยังไงให้มันเกิดผลกระทบที่ดีในระยะยาวจริง ๆ ไม่ใช่แค่กับทีมในลีกสูงสุดอย่างเดียว แต่เป็นการสร้างความยั่งยืนให้วงการฟุตซอลไทยทั้งระบบเลย อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ต่อไปครับ